หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ
รวมกันค่ะ พี่เจ้าไหนชี้ได้เลย กี่ชิ้นคะ 20 บาทค่ะ แค่ไหนคะ
10 แก้วแถมฟรี1แก้วนะครับเอาคูปองมาแบงค์ทุกครั้งที่ไหน หรือรวมกัน10 ใบก็ได้ครับ โค้กวุ้นสลับบี้ครับหวานชื่นใจ20 บาทครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับ ตลาดมีนอีกแล้วครับท่าน วันนี้มาที่ร้านเฮ้ยปังป่ะนะครับ ชื่อแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆ ชิ้นเบิ่มๆเนี่ยนะขายแค่10 บาทเท่านั้นเองนะขายถูกอะไรจะขนาดนี้ ดูด้วยสายตาด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่านะครับ ขายถูกจริงจังแล้วก็ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับน้องๆนะครับ เรียกว่า คู่หนุ่มคู่สาวขายกันแบบว่าน่ารักมากๆเลย แล้วก็ขายดีสุดๆเลยนะครับ เข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
โค้กวุ้นสลับบี้ครับหวานชื่นใจ20 บาทนะครับ
เอาตาลไหมคะ
หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ สลับบี้หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ
20 บาท
ชื่นใจ20 บาทนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สลับบี้หวานชื่นใจ20 บาท
นะสาว
ชื่นใจ20 บาทนะครับโค้กวุ้นครับโค้กวุ้นสลับบี้ครับ โค้กวุ้นสลับบี้หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ โค้กวุ้นสลับบี้หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ ชื่นใจ20 บาท
ช็อกโกแลตกี่ชิ้นคะ
สลับบี้หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ โค้กวุ้นสลับบี้ครับหวานชื่นใจ20 บาทนะครับ ชื่นใจ20 บาทนะครับโค้กวุ้นสลับบี้ครับ
เกี๊ยวน้ำตาลไหมคะ ใส่รวมไหมคะหรือแยก 30 บาทนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
สลับบี้ครับหวานชื่นใจ20 บาทนะครับ หวานชื่นใจ20 บาทนะครับ
อันนี้ใส่น้ำตาลไหมคะ หนูเอาเกี๊ยวหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่ง แล้วก็ไส้กรอกหนึ่งแล้วก็ช็อกโกแลต
อันนี้เกลียว
เกี๊ยวหนึ่งกลมหนึ่งนะคะ ได้ค่ะ 40 บาทนะคะ ไส้กรอกหนึ่งไข่ไก่หนึ่ง เอาโดนัทนะคะ สองอันน้ำตาลนะคะน้ำตาลค่ะ
วันหนึ่งประมาณกี่ชิ้นเนี่ย
ถ้าที่นี่ที่เดียวก็ประมาณ700ชิ้นครับผม
อ๋อ700ชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับผม ถ้ารวมที่อื่นด้วยก็
ถือว่าเยอะไหม700
เยอะอยู่ครับผม
700ก็7,000แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เป็นต้นทุนนะยังไม่ได้หักอะไรเลยนะ วันละ7,000ก็โอเคนะครับทุกคน แต่นี่คือการขายข้างหน้าร้านแต่ทุกท่านนะครับ มันมีกรรมวิธีก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ มันต้องทำกันทั้งวันเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าขายได้ขายดี แต่ที่ไหนได้กว่าจะทำได้นี่เหนื่อยนะ
เหนื่อย ทำตั้งแต่เช้า
ทำตั้งแต่เช้านี้เราก็ต้องทำเองด้วยใช่ไหม
แล้วต้องปั้นมือทุกก้อน
อ๋อปั้นมือทุกก้อนเลยนะ
งานปานี่ครับ
เป็นงานใช่ สวัสดีไหมคะอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่คือตลาดอะไรขายอะไรวันไหนอะไรเวลาไหนบ้างครับ ตอบรวดเดียวเลย
ตลาดมีนบุรีค่ะ ขายขนมปังโดนัท เวลาบ่าย 3ถึงบ่าย 2 ทุ่มค่ะ
ขายทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะ
เป็นปังโดนัทมีอะไรบ้างครับ
นี่ไก่หยองไข่ไก่
อ๋อให้ดูตรงนี้นะ มีไก่หยองใช่ไหมครับ แล้วก็ปูอัดพายไก่นะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่ทะลักกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้
ค่ะ
นี่นะ แล้วนี้นะโดนัท อ๋อโดนัท
โดนัทน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
เอาไหนดีคะ
โดนัทน้ำตาลนะครับ
ได้ได้กี่ชิ้นจ้าพี่
อันนี้อะไรปลาท้องโกะป่ะ
เกี๊ยวค่ะ
โดนัทเกลียว
ได้ค่ะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
วันนี้น้ำตาลนะอันนี้เดียว
ได้ได้
อ๋อ เมื่อวานไม่กินน้ำตาล วันนี้ลูกค้าขอน้ำตาลหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งใช่ไหม นี่นะขายกันสองคนน่ารักมากเลยนะครับ
ไส้กรอกครับผม
อ๋อนี่ไส้กรอก
ปังไส้กรอก ใช่ครับผม
อันนี้ก็10 บาทเลยครับเนี่ย
10 บาทครับผม 10 บาททุกอย่างครับราคาเดียวครับผม
โอ้ชิ้นอย่างเงี้ยนะ10 บาท
ใช่ครับผม
เหลือตังค์กลับบ้านไหมครับเนี่ย
ไม่เหลือครับผมส่วนมากจะ
ไม่
เก็บเสร็จก็กินต่อเลยครับผม
เก็บเสร็จกินต่อเลยเพราะขายถูกมากเลยนะแค่10 บาท10 บาท10 บาทเองนะ อือหือ ผมเคยไปเจอนะร้านนี้ครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วผมไปทำคลิปมานานแล้วนะครับที่วัดเกาะสายไหมตอนนี้ก็ เขาเรียกอะไรอพยพมาฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับผมแต่ก็ยังมีเปิดอยู่เหมือนเดิมครับผม
อ๋อยังร้านนู้นยังเปิดอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมตรงเซเว่นนะ
ใช่ครับผมเพิ่มสาขาครับผม ใช่ครับ
อ่า แล้วน้องนี่อยู่แถวนี้ป่ะครับเนี่ย
อยู่สะพานใหม่ครับผม
โอ้แล้วมาถึงที่นี่เลยเหรอสะพานใหม่ นี่คือเรียกว่า ใจกลางเมืองมีนบุรีตลาดมีนบุรีเลยนะแล้วมาจากสะพานใหม่
ใช่ครับ
โอ้มาขายกันถึงนี่เลย แล้วผลตอบรับเป็นไงมั่ง
ดีครับผม
ดีนะ เพราะว่าของเราอร่อยอยู่แล้วนี่ดูทุกคน จะขายให้ดีอร่อยไม่พอต้องเบิ่มเบิ่มด้วย
ใช่ครับผม กำไรเอาไว้ที่หลังครับผม
กำไรไว้ที่หลัง
เอาใจลูกค้าก่อนครับผม
อืม
เฮ้ยปังป่ะ
ไก่หยองนะ อันนี้20 บาท เอาใส่น้ำตาลไหมคะ
อันนี้
มาดูน้องผู้ชายเอาอะไรลงต่อ โอ้โหทีนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย
โดนัทครับผมมอง
โอ้ยเบิ่มเลยอ่ะ
เท่ากันไหม10 บาทเท่ากันไหม
โอ้ยขอดูชัดๆหน่อยชิ้นแค่ไหน
ชิ้น
ขอดู
อันนี้ครับผม้เข้าฝ่ามือครับ
โอ ชิ้นใหญ่มาก ยิ่งเอาลงยิ่งบวมขึ้นอีก
ไก่หยอง
10 กว่าชิ้นนี้เต็มกระทะเลยนะครับทุกคน ทอดไม่หยุดทั้งนั้นก็ขายไม่หยุด
ข้าวคลุกน้ำพริกไหมจ้าเลือกได้สั่งได้เลยจ้า
ข้างๆร้านนี้ก็กุ้งน้ำพริกกะปินะตะโกนตลอดเวลาเลย
<laughs>
นี่นะถ้าใครจะมากินก็ได้นะครับที่นี่นะร้านน้ำพริกร้านนี้ทำคลิปไปแล้วนะครับอร่อยมากๆแล้วถูกมากด้วยนะครับแล้วอยู่ร้านติดกันตรงนี้นะครับ นี่ ใช้เวลากี่นาทีครับเนี่ย ประมาณ5 นาทีนะ
ประมาณสักประมาณ3ครับผม
ประมาณ3 นาที
อันนี้มันจะสุกง่ายครับ
ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะก็ต้องเสี่ยงเลยบางทีนะ
เรื่องครับผม
นี่ดูท้องฟ้า ตอนที่ผมเดินมาสัก ตอน4 โมงอะนะโอ้โหจะตกป่ะ
ต้องเอาร่มมาไว้นอนไว้ข้างทาง
โอ้ เข้าหน้าฝนแล้วก็แบบนี้นะครับอดทนนะฮะพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด
ต้อง เข้าใจครับผม
เราต้องสนับสนุนกันนะฮะพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดไม่ใช่ว่าสบายนะครับทุกคนนะ แล้วก็ขายของเดี๋ยวนี้นะครับทุกคน เรื่องรสชาตินะบอกให้เลยว่านะไม่ได้แพ้ในห้างเผลอๆอาจจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำนะ เพียงแต่ว่าไม่มีแอร์แค่นั้นเองนะเป็นแอร์ธรรมชาติ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้มีทั้งเอาไปโรยน้ำตาลก็ได้หรือไม่โรยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โรยก็10 บาท
ใช่ครับผม
ใส่รวมไหมคะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปหน้านะครับมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนเองนะครับผม PP Food Story นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยครับคลิปนี้ต้องกราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
กี่ชิ้นดีคะ